สวัสดีครับ ผมจิรเดช รถบ้านนะครับผมวันนี้นะครับมานำเสนอ Honda Accord นะครับโฉม Gen 8 นะครับผม คันนี้นะครับตัวรถเป็น 2.4 Navigator นะครับรุ่นท็อป 2.4 นะครับ ตัวรถเป็นปี 09 นะครับ ก็แต่งสไตล์ทางร้านเหมือนเดิมนะครับผม part Mugen รอบคันนะครับล้อแม็ก RS05RR ขอบ19 นะครับ จัดทรงจัด fitment ให้หล่อๆนะครับผม นะครับสวยเต็มพอดีซุ้มเลย สีสันรอบๆตัวรถ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวถังสวยนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมน้ำมันล้วนนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ แต่งหล่อๆให้พร้อมใช้เลยครับ เราไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เก็บให้หมดแล้วครับผม เครื่องเกียร์ระบบต่างๆ ช่วงลงช่วงล่างนะครับ เซตให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภายในกันนะครับ ภายในได้เบาะหนังแท้นะครับ สวยสะอาดนะครับผม ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ
ซอสหอยเชลล์ ผสมเก๋ากี้พริกไทยดำและกล้วย
พวงมาลัย multifunction cruise control ใช้งานได้ครบนะครับ paddle shift ปรับบวกลบซ้ายขวานะครับ จอ navigator นะครับ แอร์เย็นนะครับผมระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับผ้าหลังคาสวยนะครับ ประตูสวยนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ หลังคาสวยใสๆนะครับ บางๆเดิมๆนะครับ ตัวจริงถือว่าหล่อเลยนะครับผม ไฟหน้าไฟตัดหมอกใสๆนะครับ ผมเปลี่ยนให้หมดนะครับ นะครับหล่อๆเลย ลองดูห้องเครื่องกันนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ซีลต่างๆ ให้เครื่องต่างๆเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ เครื่องเกียร์จบๆนะครับ ช่วงล่างเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ วิ่งเลี้ยวตกหลุมไม่มีดังครับผม สำหรับ ACCORD คันนี้นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 269,000 บาท แต่งให้พร้อมใช้เลยนะครับ ตัวรถเป็นปี 2009 นะครับ 2.4 Navigator นะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะจัดได้เต็มเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับผม ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับผม ตลาดรถยนต์ดีชัวร์ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ ล็อก B1 หรือว่าโทรนะครับ 0924604256 โอเคนะครับ ขอบคุณครับ